ท่านได้รับความเมตตาจากหลวงปู่นิ่ม
ไปแล้วถ่ายไปแล้ว
นะครับพระครูสุนันทโชคนะครับ ได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการเททองหล่อพระพุทธในวันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลกับทุกคนทุกท่านครับ
ผมขอบคุณอาจารย์นะฮะที่ มาเป็นพิธีกรนะฮะในการดำเนินการนะครับ ในตอนนี้นะฮะก็มีข่าวดีนะครับข่าวดีแก่ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนะฮะ มีนะฮะ ท่าน ผู้นำผู้ใจดีนะฮะเอาข้าวสารมาแจก100 ถุง นะฮะ ข้าวสารนะครับมาแจกนะฮะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับทางด้านทิศใต้ของศาลานะฮะศาลาที่ผมยืนอยู่นี่นะฮะวันนี้นะ ท่านใดนะฮะมีความประสงค์นะครับอยากจะได้ข้าวสารแจกท่านที่ เข้ามา รับของจากพระครู
ให้ไปเก็บ ไม่ได้ให้ รอรับเลยครับรอรับเลย
ตอนนี้หลวงปู่นิ่มนะฮะท่านยังอยู่บนศาลานะฮะลูกศิษย์ลูกหาท่านใดนะฮะที่จะมาให้ท่านปะพรมน้ำมนต์เป็นสิริมงคลนะฮะให้ขึ้นมาบนศาลานะครับส่วน
เปลี่ยนเข้าวิธีเรา
ลูกศิษย์ลูกหานะฮะที่อยู่ด้านล่างนะฮะของพระครูใบดิกาสุชาติกิจ